เทศบาลตำบลห้วยทับทัน เทศบาลตำบลห้วยทับทัน ตั้งอยู่เลขที่ 306 หมู่ 1 ตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดศรีสะเกษ ระยะห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 531 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 ชุมชน คือ ชุมชนตลาดห้วยทับทัน ชุมชนห้วยทับทันตะวันออก ชุมชนฝั่งทน ชุมชนหนองสิมใหญ่ ชุมชนหนองสิมน้อย ชุมชนทุ่งมน และชุมชนสวัสดี มีเนื้อที่ประมาณ 9.8 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,125 ไร่ จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 757 ครัวเรือน 3,133 คน โครงสร้างการบริหารงาน โครงสร้างการบริหารงานของเทศบาลตำบลห้วยทับทัน ประกอบไปด้วยสภาเทศบาล โดยมีนายทองตัน โสศรีสุข เป็นประธานสภาเทศบาล นายเชิดพงศ์ พรคนึง รองประธานสภาเทศบาล และมีจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 2 เขตเลือกตั้ง คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลห้วยทับทัน ประกอบด้วย นายชัยยันเทพเกษตรกุล นายกเทศมนตรีตำบลห้วยทับทัน นายอัธชัยตรีชนะสมุทร รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยทับทัน นายบุญยงแก้วจันทร์ รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยทับทัน นายอิทธิศักดิ์จรัสนพรัตน์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลห้วยทับทัน นายวรวิทย์ลิขิตวรกุล เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลห้วยทับทัน และนายประสิทธิ์พินิจพล ปลัดเทศบาล แบ่งการทำงานออกเป็น 5 หน่วยงานหลัก คือ สำนักงานปลัดเทศบาล นายกิติเดชพรหมรัตน์ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ กองคลัง นางมยุรีแสงสว่าง ผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง นายมนรัตน์แสงสว่าง ผู้อำนวยการกองช่าง กองการศึกษา นางทรงสิริใจมน หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา กองสาธารณสุข นายมนรัตน์แสงสว่าง ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในรอบปีที่ผ่านมา เทศบาลตำบลห้วยทับทัน ได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกิจของหน่วยงาน โดยการปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนาชุมชนและหน่วยงานในด้านต่างๆ ดังนี้ ปรับปรุงและพัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคน ครอบครัวและชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ ตามแนวทางพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง การสร้างระบบบริหารจัดการที่ดี โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การวางแผนพัฒนาการตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการบริหารและการปกครอง การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ตลอดจนการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปวัฒนธรรมอันดีงาม และภูมิปัญญาท้องถิ่น การพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การสร้างความเข้มแข็งด้านการเงินการคลัง โดยการปรับปรุงกระบวนการบริหารด้านการเงินการคลัง ให้สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่และภารกิจที่มีอยู่เดิม การเพิ่มศักยภาพด้านผังเมืองให้เป็นเครื่องมือชี้นำและสนับสนุนการพัฒนาเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาด้านอื่น การส่งเสริมสุขภาพอนามัยและสุขาภิบาลของประชาชน จากผลการปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลห้วยทับทัน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เทศบาลน่าอยู่ ประชาชนมีงานทำ นำความรู้ทันสมัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นผลให้หน่วยงานเทศบาลได้รับการเลื่อนระดับให้เป็นเทศบาลตำบลขนาดกลาง เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลตำบลห้วยทับทันได้ที่เว็บไซต์ www.huaitaptan.com